ออกอากาศช่องผมนี่คนเบิ่งหลายเลยเอามาเบิ่งย่างมาเบิ่ง
เบิ่งหลายคอยเบิ่งเจ้า
โชคดี
บอกว่ากล้วยงัวนี่ถือแห้งบ่มีคนซื้อเลยจ้าถือหลายคักถือคักอีหลี เกิดมากำลังเคยเห็นกล้วยถือซ้อนนี่แหละ
บ่
จ้า
มันถึกจังได
บ้านจะห้องแพงหลาย
คนอยู่ทางบ้านจะสิห้องแพงหลายเบิ่งไปตามสถานการณ์แน่
แม่ลูกแม่ลูกแม่ละ 20,000แม่ละ19,000แล้วครับ
บ่
เบิ่งเกือบบ่เคยเห็นกล้วยแม่ลูกควมละ17,000 18,000 แม่นถือแห้งอีหลี
โอ้ตั้งแต่เกิดมาเนาะตั้งแต่เป็นสาวเนาะแม่เนาะ โอ้เอาฟังเด้อตอนนี้อันนี้
จ้าถือคักอีหลีแหละบ่มีคนซื้อนำเบิ่งเอาโลดเถาะ
แม่หยังนี่ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันอังคารที่ 12 กันยายน 2566 ครับ โชคดีพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศการซื้อขายงัวตลาดเชียงวางจังหวัดยโสธรเป็นประจำทุกวันอังคารพี่น้องครับตลาดที่นี่เปิดอยู่ จะเปิดวันอังคาร ครับแล้วก็ง่วงควายสิเข้าประมาณวันจันทร์ตอนเย็นๆครับผม อย่าลืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดตามให้โชคดีนิดนึงครับ ผลิตภัณฑ์วันพารวยใส่ในคอกบริษัทเด้อพี่น้องครับใส่พ่นใส่ฉีด ทำความสะอาดคอกลดกลิ่นแอมโมเนียแล้วก็ กำจัดไข่แมลงวีแมลงวันต่างๆที่เป็นปัญหาของโรค lumpy skin ขวดหนึ่งบ่แพงพี่น้องครับทักเข้ามาได้ครับ 0806192597 เป็นสปอนเซอร์หลักของทางช่องนี้แหละครับผม ไปเข้าไปรับชมราคาพี่น้องครับ แน่นคือเก่ามื้อนี้พี่น้องครับ ลูกมังกรขาวไอ้ ลูกมังกรขาวทับกล่องสยามเด้อตัวนี้ครับ งามๆเลยครับสูงเท่าไหร่ไอ้เนี่ย สูงเท่าไหร่33บ่133ร้อยเท่าไหร่ก็
33.3แม่นบ่
ความสูงมันเท่าไหร่ก็
33.3
โอ้133.3ลูกมังกรสยามบ่ ทับมังกรขาวทับยังก็
ครับ กล้องสยาม
กล้องสยามไว้โอ้ยตัวนี้งามแฮงพี่น้องเอ้ย เบิ่งทายพี่น้องมึงเด้อ ผมบ่ค่อยได้ทายควายพี่น้องครับมาทาย พอดีเขามาก็เจอมันงามก็เลยทายมาให้พี่น้องทางบ้านเบิ่งกันนะ เบิ่งครับ ได้ โอ้ยตัวนี้ ผมมีตำหนิเลยพี่น้องครับ เผือกเด้อพี่น้องครับสูงเมตร33กว่า เนาะ ดากบักนาวตัดนี่แหละพี่น้องครับนี่แหละ ควายงามนี่ครับ เดี๋ยวค่อยขอไปเบิ่งราคางัวข้างในเลยพี่น้องครับถึงเมื่อหอดครับพี่น้อง 6:30
ว่ามีอีกละ
สุดยอดเลย
โอ้ยหาเนี่ยบอกแล้วเดี๋ยวจังน้อยก็เตะว่าหนีมาดำที่ละบัดนี้ จังน้อยก็ที่นั่งบอกจังน้อยก็ว่าง่วยกว่าหนีมาดำตัวบัด
กล้อง จับหน้าจับหลังเลยพี่น้องครับจอมเพิ่นเด้อ เบิ่งไทยพี่น้องกันครับผม 6:30ครับพี่น้องครับ เรียบขาตำแหน่งเรียบ แป๊บนึง ห้องไว้ไรไปไหนห้องไว้เท่าใดเปิดไว้เท่าใด
เบิ่งให้เพิ่นเบิ่ง
เปิด
ห้อง303,000ครับ
130,000เนาะโอ้ซองกันใหญ่เลยเพิ่นนะเอ้า เบิ่งว่านั้นแล้วบ่เหรอ <laughs> งามคักเลยบ่มีหม่องตีเลยพี่น้องครับ
บ่มีในบักงาเลยบ่มีในบักทั่วดำเลย
เบิ่งเดี๋ยวเลย เออ
บ่ได้เป็นข้าวต้มบักทั่วดำนี่
บ่ ว่าเป็นข้าวต้มมัด
เบิ่งกำลังเบิ่งกันหลายครับ130,000น้อยเนาะ
ครับ
หางเพิ่นไม่ยังถือยังมันน่ะโอ้ย
ไอ้ตำโค่น
กะ ถือไฟลวกบ่ <laughs> ไฟเครื่องเราเพิ่นนะครับ
มัน ยุ่งกัดคัด
โอ้
ไม่ได้กากมุงดิ
บริการมุ้งให้เพิ่นเนาะ
มันนอนผิงไฟนอนผิงไฟ
นอนผิงไฟเนาะเออทับไฟเนาะแบบนี้เนาะ
เนี่ยมันหมักผิงไฟ
ใบหลอดมีหน่อยเนาะ ใบหลอดครบใบหลอดครบทุกอย่างเนาะ
ครับ หมักผิงไฟพอดี
เออเอา130,000หน่อยเนาะเปิดไป 130,000ต่อกันได้นะครับ
ครับครับ ต่อได้ต่อได้
หลังเป็นกระดานเลยพี่น้องครับคุณนะอาร์ตเขา
งามงาม
งามตัวนี้ครับเดี๋ยวจะลงไหนเลยครับพี่
ครับผม
จะลงทั้งช่องไหนเลย เปิดตัวแรกก็เป็นควายงามเลยพี่น้องเด้อลูกยังก็เอาไม้สู้น้องส้นไม้เบิ้ง
ไอ้โลกมังกรขาว
มังกรขาวอุ้ย
ทับ ทับกองฟ้า
ทับครับ เครื่องฟ้า เอ้า โอ้ยระวังเด้อมันจะ โอ้ยระวังระวังระวังเสือกขาดทุกเจ้านั่น โอ้ยอันตรายอันตรายตัวหน่อยที่จะทับกันเอา อันตรายแห่งตัวนี้ ใส่เบอร์ผมนี่ไอ้ใส่เบอร์ผมเนี่ยโทรศัพท์
โทรศัพท์
ครับผม ใส่มันทีละ เบอร์โทรศัพท์เบอร์เรียกโทร
เบอร์บ่ 08
เอาเบอร์เลยฝากเลขโทรเลยมึง
ฝากเลขโทรเลย
085
085
093
093เอ้ยไม่
0935812353
เอาไม่ส่วนไหม ครับ
0935812353
โอเค มาชอบโทรมาพี่น้องครับ ลูกมังกรขาวทับ ลูกแกะยังเกาะ
ลูก มังกรขาวทับกองฟ้า
เอา130,000ตัวเอาพี่น้องเด้อครับผม พี่น้องครับ มาเปิดงัวเนื้อก่อนเด้อพี่น้องครับหัวสนามเลย
ครับ
เข้ามาแล้วก็ เปรียบเทียบให้ราคาพี่น้องทางบ้านเบิ่นคู่นี้60,000นะพอเนาะ
แม่นครับ60,000
เป็นซาโลเล่เด้อพี่น้องนี่ประมาณนี้พี่น้องงัวเนื้อ
ใช่เลยครับ หัวเนี่ย
30,000โอ้ราคาไม่อย่างไรเอาถามก่อน
ฮะ
ดีบ่มื้อนี้
ราคาดีอยู่ครับ
มื้อนี้ดีเห็นบ่
ครับดี
มื้อนี้งัวใหญ่เขาเห็นบ่
หัวใหญ่เขาราคาเนี่ยหัวเนี่ยดีครับ
เออเอาโอเคได้ยินเนาะพี่น้องเนาะ
ครับครับครับ
มื้อนี้งัวเนื้อเขาเนาะ
ครับครับ
อาทิตย์ที่แล้วบ่ดีเนาะ
บ่ดีปานใด
แต่อาทิตย์นี้ดีเห็นบ่
แม่นครับ
นี่ได้ราคา30,000แล้วพี่น้องครับนี่รอขึ้นรถตินี่ ขึ้นรถโอ้พี่น้อง มื้อนี้งัวใหญ่ดีเด้อพี่น้องเด้อตกตัวละ30,000นี่ พอ พวกที่เรามื้อนี้เขาขึ้นรถแล้วนี่ เออโอเค อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยโอ้ยเงียบแห้ง
เงียบเงียบ
เนาะแต่อาทิตย์นี้ดีเนาะ
ดีครับดีหัวเนี่ยดี
เอาเป็นแนวโน้มที่ดีครับผมเนี่ยงงใหญ่ที่ดี
ใกล้งานเทศกาล
ใกล้เทศกาลเนาะ2 พรรษาเนาะ
แม่นเทศกาลแล้ว
เออ ประมาณนี้พี่น้องเด้อตอนนี้พ่อขายเรียบร้อยเนาะ
ครับ
ผมสิบ่ถามผมสิบ่ขอเบอร์ให้เด้ ใส่เบอร์บ่
ขายแล้ว
ขายเรียบร้อยเนาะ ครับจบการขายครับ2ตัวนี่30,000ล้อขึ้นรถ ของไผ่เนาะต้นยักษ์ใหญ่นี่เฮ้ย
ว่าเขาเจ้าขายหรอครับ
เท่าไหร่ครับ
ขายแตะเศร้าขายเท่าไหร่บุญ
มัดไว้เตรียมขึ้นรถเนี่ยเนาะ โอ้มื้อนี้งัวใหญ่ขายดีพี่น้องครับของอ้ายเท่าไหร่นี่
โอ้20,000 กว่าบาท
20,000 กว่าบาท20,000เท่าไหร่
ได้26,000
26,000บ่ โอ้งัวใหญ่ขายได้ล่ะพี่น้องครับ นัดนี้รับรองว่าตลาดแตกแท้เนาะอ้ายเนาะเพราะว่างัวใหญ่มันขายได้งัวนี่ ตัวนี้ขายเรียบร้อยแล้วครับ 27,000ไว้27,000ประมาณนี้ครับ อู้พี่น้องแมงอีหลีพี่น้องครับนั่นซาโลเล่ก็ขายได้บ่ได้ต้นบักใหญ่เลยนะ ไอ้มีเบอร์โทรศัพท์บ่ใส่ผมเนี่ย มีบ่
โอ้ 080
080
267
267
2509
2509นัดนี้งัวใหญ่ขายได้พี่น้องครับ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วมัดเตรียมขึ้นรถเด้อตัวนี้ เป็นยักษ์เลย งัวเนื้อมื้อนี้ขายดีแท้พี่น้องครับแม่นบ่พอ เอามา2ตัวเนาะ หลายไปไหนพอตัวเท่าไหร่
ท่านขายตัวละ20,000
20,000เท่าไหร่ครับ
20,000ซื่อๆนี่ล่ะ
ว้าวอยู่พี่น้องครับมันเนื้อมันหลาย เอา20,000ซื่อๆพอ <laughs> เอามันมาถึงเวลามันเนาะจะไปว่องเสร็จไหมล่ะเดี๋ยวเขาขายเอาเมื่อไหร่นะก็มัดกันอยู่ในบ้านนั้นเตรียมขึ้นรถ จะฟ้าวใจเย็นมันเพิ่ง6:30ลูกค้าเพิ่งกำลังล้างหน้าตาออกมาจากบ้านอยู่ ตัวละ20,000เด้อพี่น้องครับ มองขายได้ตัวใดพอ
เออหมอขายเลยตัวละ19,000นี่ล่ะ
19,000เอาใส่เลขมาโทรศัพท์
บ่มีจับบ่มีโทรศัพท์
19,000เด้อพี่น้องเด้อประมาณนี้มาหาเอาอยู่ตลาดครับ มองขายเลยก็คือ19,000เอา เป็นแนวโน้มที่ดีพี่น้อง ทางพ่อค้าบอกว่า ขายได้ก็แสดงว่า อันนี้ไปเรียบร้อยแล้วพี่นี่ซื้อเรียบร้อยแล้ว
ยังครับ
เพิ่นเอาลงมาบ่
เขาก็ลงมาว่ามันจะ
โอ้ยอันตรายเนาะแม่นบักที่แลนออกเมื่อกี้เห็นบ่
แม่นครับแม่นแม่น
งัวน้อยออกมาแล้วบ่
ออกมาแล้วครับ
มันขายเท่าไหร่นี่
เพิ่นอยากได้40,000แล้วได้พ่อ
40,000บ่
แม่นแต่ว่ามันอยากเป็นที่หาวๆจังหน่อย
หาบ่กล้าขายไกลมาเนาะ เจ้าของเราอยู่ไสคุณนำบ่ เมื่อกี้มันลงมามันตื่นบ่เคยเข้าสนามบักนี้พอพันเนี่ยเดี๋ยวแลน มอง40,000ไว้เนี่ย โอ้เมื่อกี้มันใส่งัวน้อยเนาะเมื่อกี้เนาะ <laughs> ผมมาเบิ่งพอดี มอง40,000เท่าไหร่
42,000
42,000เนาะอ้ายมีเลขโทรศัพท์บ่
มีครับ
ใส่มาเลยอ้าย
065
065
294
294
0520
0520มื้อนี้งัวเนื้อเดี๋ยวขายดีเลยพี่มื้อนี้ เอาลองพี่
ครับครับ
จับมันมัดไว้ดีๆ โอ้ใหญ่แห่งพี่น้องตัวนี้ครับ พอพันบ่ได้เนาะ
โอ้ยกับพวกควบฝูงเขาแล้วละนี่
ได้บ่
ว่าจากให้
อยากให้เท่านั้นเนาะ พอคุ้มฝูงครับตัวนี้ เอาสูงเมตรผม70กว่าพุ่นละพี่น้องครับปักใจเลย โทรศัพท์เมื่อกี้โทรหาเราเด้อพี่น้องเด้อพอคุ้มฝูงเราเมื่อกี้ งัวเนื้อมีแนวโน้มขายดีครับวันนี้ฟังตามเขาเบาแล้ว นี่ก็มัดซื้อเรียบร้อยแล้วมัดไว้นี่ มัดกันไว้ครับ เบิ้งไปหาเบิ้งว่าด้านในมาที่นี่ นั่นละให้พี่น้องเบิ้งราคานำกันได้หลายสนาม ฝั่งนี้เป็นฝั่งงัวเนื้อพี่น้องครับเวลาผมมาผมจะเปิดตลาดงัวเนื้อก่อนพี่น้องชาวบ้านเบิ่งว่างัวเนื้อมันตรงไหน เดี๋ยวไปเบิ่งตัวนั้นเด้อ เห็นละเห็นละเห็นละ เท่าไหร่ละอ้ายเปิดไว้
16,500
หมื่นเท่าไหร่ก็
16,500
16,500เนาะเป็นตีเป็นเนื้อได้เนาะ
ครับผม
ประมาณนี้พี่น้องเด้อพี่น้องมองหางัวเนื้อ 16,500เขาว่างัวเนื้อมื้อนี้ขายได้อยู่เนาะก็ว่าพอได้อยู่เนาะตัวใหญ่
ขายยากครับ
ตัวใหญ่แม่นบ่
ใหญ่ก็ขายยากน้อยก็ขายยาก
เอาขายคุณนี่ฟังคุณเข้ามา
พระเจ้าพ่อแต่หมู่บ้านแล้ว
โอ้เอาไอ้ใส่โทรศัพท์ให้ผมนิดนึงโทรศัพท์ผมนิดนึงเบอร์โทรศัพท์ไอ้0
080
080
806
806
6061
6061
6,500
16,500เนาะขอบคุณอ้ายครับผมต่อรองได้ครับอ้าย
ต่อรองได้ครับ
เขาขายแต่ว่าพี่น้องครับแต่ว่าเขาต้องบ่ทันออกสนามเพราะว่ามันต้องรอเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังก่อน
โอ้ยนายเด้ที่ก็โพดก็เหลือ
อิหยังล่ะ
อัด76,000เอามาตลาดลองเบิ่งเขาให้28,000ก็ยังว่า
แม่นบ่คือว่าจั่งซั้นล่ะ เบิ่งบอกใหญ่กันพี่น้องทีนี้เฮ็ดตัวใหญ่ล่ะ พ่อพันธุ์บ่หัวหน้า
แม่นครับ
พ่อพันธุ์บ่ใส่ให้นำแหน่ ได้มองหาพ่อพันธุ์เด้อพี่น้อง ยังอยู่ฝั่งงัวเนื้ออยู่เด้อพี่น้องทางฝั่งทางเขาทิศตะวันตกนี่แหละของสนามอันนี้พ่อพันธุ์เนาะสูงเท่าใดอ้ายได้วัดนำบ่
160
160ได้อยู่เนาะไข่ดำไข่ดำองศาได้อยู่พี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องครับ อายุเราเท่าไหร่ครับนี่อายุ
4 ปีกว่าครับ
4 ปีเนาะผลงานมีตลอดเนาะ
มีครับ
ต้นนี้มันสายพันธุ์หยังบ้ามันหยังก็ลูกมัน
มันจะออกกระทบจังหน่อย
กระทบหน่อยนึงเนาะ พ่อพันธุ์ได้พี่น้องเด้อบ่แม่นหูน้อยเนาะ
ว่าครับ
เกือบหูเนาะแต่ลูกกระทบเนาะ พี่น้องอยู่ทางนครสวรรค์เด้อ เปิดเท่าไดครับจะได้
53,000ครับ
53,000พ่อพันธุ์ครับเอาไทยสูงก่อน 53,000นี่ราคาต่อกันเอาเนาะ หมองขายก็มีน้ำใจโทรมาหาพี่น้องครับ พี่น้องเด้อตัวนี้เด้อ พ่อพันธุ์อายุ5 ปีกว่าผลงานมี
ครับน้องมัน
น้องมันอีกบ่
แม่นครับ
มานำกันบ่ โอ้ตัวนี้สูงตัวนี้สูงหน่อยกว่าตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ต่ำกว่าตัวนี้หน่อย
แม่นๆ เอาราคาเปิดตัวนี้
ตัวนี้53,000
53,000เนาะแล้วน้องเพิ่นล่ะ
43,000ครับ
43,000ต่างกัน10,000เอาเดี๋ยวผมถอยก่อน พายงวดต้องระวังนิดนึงนะ บ่ถึงงัวตั้งบนงัวเหยียบเลย <laughs> เพราะว่าเขาบ่ได้ตั้งหลักนะผมถือมันเยอะประจำนะ อ้าวพี่น้องครับอย่าลืมเด้อพี่น้องเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดตามให้โชคดีนิดนึง โชคดีทุกตัวแลนด์วันนี้มาประจำทุกวันอังคารพี่น้องครับเพราะว่า แฟนคลับหลายตัวอยากให้มาทายทั้ง ยโสธรประจำเลยวะไอ้ใช้เลขโทรศัพท์ให้ผม โทรศัพท์
065
065
737
737
2407ครับ
2407
ครับผม
มองหาพี่น้องครับสูงคุณอ่ะ พี่กับน้องกันมานำกัน57,000กับ47,000เนาะแม่นบ่เออ
53,000
53,000กับ43,000ขอบคุณหลายครับผมให้มาเด้อมื้อนี้ให้มานำกัน เดี๋ยวสิลงทั้ง Facebook ให้ก่อน Facebook มันเร็วเด้ โชคดี YouTube Thailand ขอไปเบิ่งกันโลด ได้ล่ะทายนำเลย เปิดราคาให้ผมนำแน่เปิดราคาให้ผมนำแน่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ
34,000ค่ะ
34,000เนาะ ยาวๆนี่พี่น้องยาวๆสูงเมตร 30เกือบ40เนาะ เออ เอา ยาวๆพี่น้องตัวนี้ครับผม
ได้ลูกตัวหนึ่ง
ได้ลูกหนึ่งตัวแล้วเนาะ ท้องว่างป่ะตัวนี้
ค่ะ
ทับเรียบร้อย
เพิ่งจะแยกลูกมัน2 เดือนค่ะ
โอ้ เพิ่งแยกลูกเนาะ ลูกมีลูกมาตัวหนึ่งแล้วแต่แม่นั่นแหละครับ
อันนั้นแม่สาวค่ะ
แม่สาว
39,000ค่ะ
39,000เด้อครับ มันทายในเท่านี้พี่น้องครับเพราะว่ามันง่วงมันติดน่ะ พอพ่อสมปอยหน่อยเลย <laughs> แยงสิละ เอา เปิดหัวสนามก่อนเด้อพอท่านขอไปข้างในพี่น้องครับรอแป๊บหนึ่งผมจัดระเบียบกล่องก่อน ทวนราคาไหมเอ่ย
34,000ค่ะตัวนี้
34,000ครับ
39,000
39,000ตอนนี้แม่สาวตัวนี้แม่หนึ่งลูกอะเนาะ
ค่ะ
มักเตือนงัวเล่เนี่ยมันห่องดีมันห่องหาลูกมันเนี่ย <laughs> มีเลขโทรศัพท์บ่เอ่ย โทรศัพท์
064
064
อีหยังเนาะ เอาว่าอีหยังเบอร์หยังเนาะ063
เอาไมค์ก่อน
0638355286
ทวนอีกรอบนึง
0638355286ค่ะ
ง่วงอยู่ไสครับผม
ว่าป้าติ๋วค่ะ
ป้าติ๋วยโสธรเนาะ มักโทรมาพี่น้องครับติดต่อเอาง่วหนึ่งง่วแม่สาวตัวหนึ่งแล้วก็ง่ว แม่ลูก มีลูกมาตัวหนึ่งเนาะนี่เนาะท้องว่างครับเพิ่งแยกลูกไป เอา ไปครับไปข้างในพี่น้องมาที่นี่ โอ้ย เป็นยังล่ะ แย่กันแย่กัน ไปทางกันครับไปที่นี่ ขอไปข้างใน โอ้งัวเฟียมใหญ่หลายมือนี่ครับ งัวเฟียมใหญ่หลายมือนี่แห้ง เท่าไหร่ล่ะพ่อเฟียมใหญ่ๆสิ
40,000 กว่า40,000
40,000เท่าไหร่ดี
45,000
45,000นะพ่อเนาะ มันแยกลูกบ่คือนมมันในสั่น
แม่น
งัวแยกลูกเนาะ
งัวแยกลูก
เออลูกกระทบอ่ะลูกกระทบมาแล้วครับผม45,000นะพ่อเนาะ ใหญ่ๆเฟียมใหญ่ๆขาใหญ่ เอาบรามันสูงเมตร4เมตร50เมตร50พอมีเลขโทรศัพท์โทรบ่
มันบ่ค่อยถนัดโทรศัพท์
เอาเบอร์ใส่มาก็ได้ไหมโทรศัพท์ เพื่อได้ขายกันเนี่ยผมไลฟ์สดอยู่
ฮะ
เออมันต่อรอ
ซื้อเท่าไหร่
เออมันตอนอยู่
สิซื้อจักพัน
ให้เท่าไหร่ในห้างให้เท่าไหร่
ให้ตัวเลขมาเลย เอาเต็มๆเลยมันจังบ่ได้ทอนกันยาก
มันตอนอยู่เป็นห้องซีมันนาที่ว่าจะให้ซีมันรอดโอ้ยมันถือไปโพดบ่ให้เนาะไอ้ที่เป็นเหนื่อยครับ
เขาซื้อได้คือเขาซื้อได้คือ
ที่เป็นเหนื่อยที่เป็นเหนื่อยไป
เขาซื้อได้มาต่ำ ขาดก็ขาดเสีย
ไปพี่น้องเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่ง ด้านในข้างในครับพี่น้องครับเป็นตอนอยู่เมื่อกี้เป็นตอนกันอยู่แล้วก็บ่ต้องไปรบกวนเพิ่น ตัวนี้แล้วมันงามตัวนี้แม่ ยาวๆนี่แม่ ตัวนี้ก็ได้อยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าเจ้าของบ่อยู่ไปทางใด ไปย่างเข้ามาด้วยกันครับพี่น้องครับ เดินเข้ามาด้วยกันเด้อ เออ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไป เอา วิทย์ตลาดงัวเนื้อเนี่ยพอดีเขาไปตลาดงัวงามไปนี่ครับผมเอาตามมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่น้อยนี่12,500บ่หัวหน้าเออพอเอาอยู่เนาะ เกี่ยงเก่าดีไหม
หาทีมงานดีกว่า
เกี่ยงเก่าเกี่ยงเก่าดี
อีตัวที่ขายก็ใหญ่
เย้
ว่าจะไปสั่งกิโล
มาสวยครับโอ้ยเอาง้อ
ขาย39,000
12,500เขาเอาอยู่พี่น้องงัวควายกำลังเข้าตลาดเด้อ สูงเมียด สาวหน่อยครับเปรียบเทียบราคาสนามอื่นแต่ว่า ถือว่า สองทั้งสมปล่อยหน่อยอยู่สมปล่อยหน่อยสิแพง สมปล่อยหน่อยสิแพงกว่านี้หน่อยนึง
ว่าเบิ่งว่าตัวไหนเนี่ย ทางเขาเลยละ
คักคักย่อย
แถวเสาไฟนี่มันกาแฟ
12,500นะ ฝากเอาเด้อมันงามอยู่ในนี่มัน เออเอาต่อมันต่ออยู่งามอยู่พอสิขายเร็วๆนี่แหละคิดว่านะเอ้า มึงก็น่างวดไทยเห็นไทยงวดไทยอะไรเอ้า <laughs> จักบาทเลยไทยตัวนี้ ไทยหน่อยเท่าไหร่ จักบาท
ไอ้น้อย14,000จ้า
14,000
พ่อเกียรติ
เป็นหยังเป็นหยัง เป็นหยัง
พ่อเกียรติกับมิตรสีสี
สีทั้งเดียวเลยพวกนี้ <laughs> หาอยู่หาลอย <laughs> ตัวนี้14,000เนาะไอ้เนาะ
เขาเดี๋ยวไปใส่ห้องกัน
เออใส่เลขเขาสามารถที่ล่ะ
080
080
797
797
8463
8463
ค่ะ
มึงก็ได้ไปเบิ่งงงามของไอ้ตัวนี้ก่อนเห็นงงามเหรอ เท่าไรไอ้ หัวลุ้นเท่าไรไอ้ หัวลุ้นเท่าไรนะ
43ครับ
43บ่ โอ้ยเห็นงงามแล้วพี่น้อง43ครับผม เป็นลูกได้นี่ลูกบัก บ่หูจักน้อ ท้องเรียบร้อยแม่นบ่ ใบหลอดมีบ่ ใบหลอดมีน้อเออ KF31 และแม่นี่ล่ะตัวนี้ล่ะเอ้ย แม่นี่
39ครับ
39 39น้อยเนาะเอองามงามอยู่พี่น้องครับ39เด้อสูงสำคัญเลยเนาะ140บวกบวก ตัวนี้ท้อง KF31 ตัวนี้
สาว
แม่สาว โอ้ยถ่ายอย่างแห้งมือนี่พี่น้องครับค่อยๆถ่ายค่อยแกะออกทีละโตทีละโต ฝากเลขให้ผมด้วยพี่น้อง
082
082
1245
1245
803
803พี่น้องมักชอบโทรมาเด้อพี่น้องเด้องวดทองเทียบ31ใบหลอดมี เอาเปรียบเทียบสนามอื่นนะครับ นี่ก็ยังยักเลยบัดนี้ ผมบ่ทันเข้าไปข้างในเลยพี่น้องอยู่ข้างนอกอยู่ ค่อยๆเข้าไปข้างใน ตัวนี้งวดทองบ่หนึ่ง เขาเบิ่งยังกันหนึ่ง นี่กับแม่ลูกแม่ ตัวนี้ก็งามหมดเลย เท่าไหร่ไอ้นี่งามว่ะ สองเท่าไหร่ไอ้
29,000ครับ
29,000แม่สาวหน่อยเนาะ แม่สาวงามอยู่พี่น้องครับ29,000เอาพอเอาอยู่พี่น้องครับประมาณนี้พี่น้องมาหาต่อกันเอาเด้อ หัวเดือหลุนหัวเดือโหนงนี่แหละครับผมใส่เหล็กมาไอ้โทรศัพท์นิดนึง
080
080
464
464
2612
2612เอาหัวสนามเลยพี่น้องมาท่านเข้าไปข้างในครับ รอข้างนอกนี่ล่ะสูงเมตร40เมตร40แข้งขาเรียบดีหางยาว ตลาดมือนี้ก็โอเคอยู่พี่น้องครับคึกคักอยู่ วันที่นี้เดี๋ยวจะขอไปเบิ่งโซนงัวงามด้านในพี่น้องครับ พี่น้องครับบัดที่นี้มาเบิ่งแม่สาวหน่อยเนาะ อายุตัวละ5 เดือนเนาะ5 เดือนขายตัวละเท่าไหร่ก็12,000บ่12,000ในรถนี่แหละพี่น้องครับ เราบ่ลงจากรถเพราะว่างัวมันน้อยเนาะจะงัวใหญ่เหยียบเนาะพอเนาะ เออเอา ผมทายในตัวนี้พี่น้องครับเพราะว่าพอเป็นบ่ลงจากรถเด้อตัวละ12,000ตัวแม่จักตัว แม่น้อยตัวนี้บ่
ครับ
เอา
โอ้มีใบมีหลอด
ครับถ่ายมันได้ตัวนี้พี่น้องเพราะว่า บ่อยากเห็นตะแกรงนี่ตะแกรงนี่ไปเดี๋ยวมันจะติดเหลือง ก็เลยบ่พยายามถ่ายให้เห็นครับ เอาใส่เลขมาพอ โทรศัพท์
โทรศัพท์0
บอกดังเลย
096
096
109
109
4952
4952ตัวละ12,000เนาะเอา
เย็นนี่เหรอ
ไทยเขาไปรถเพราะว่างัวน้อยลงไปลูกงัวใหญ่เหยียบครับผมเอาโทรมาพี่น้องเด้อโทรมาโทรมา